อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ มาเริ่มงานทอยกันครับกับเจ้าซานี่นะครับ เอส วาย หนึ่งสามห้า ซี เตรียมแล้วครับเที่ยวแรกครับ เออ เดี๋ยวให้อาจารย์โอเขาลองทางกัน มาแล้วครับเที่ยวแรก เป็นเที่ยวไทยนี่ เที่ยวแรกแหกมันครับพี่น้อง สิรอดหรือสิล่วง น่าจะถอยเทปูไปครับ ถอย โอ้เครื่องเข้าบ้านนี่ไหม เจ โอ แปด ซี ครับลูกน้องใหม่ <laughs> โอ้ใส่ลายเลยวะ เต็มกล้องครับ คันนี้ดำขึ้นช้านิดนึงครับวันก่อนผม อ่าขับแทนแกอยู่ ช้านิดนึง เที่ยวแรกครับเที่ยวแรกแหกมันพี่น้อง โอ้เต็มแล้วครับ อ่ามาแล้วครับเที่ยวที่สอง โนเมกา เสียอ้ำ เมื่อคืนจวดอยู่น้ำกันเถียงหน้าครับพี่น้อง นอนหน้าครับเมื่อคืนเฮ้ย เจ็ดอีครับแม่ลงหน้าเลยบัดนี้ แม่แรงจัด เอ้ยเอ้ยหลอดวะนั่น แม่งลงไปอย่างเลยวะ บ้า เรียบร้อย เทเลยเทเลย เทเทเท เทเผาคางสิขาด เผาคางขาดเด้เทเลย บ้านเราคือใจแต่วะ ที่ พื้นที่สีแล้วกาวหัวลงไปไหม <laughs> โอ้เราใจเติบอยู่ที่สีแล้วกาหัวลงไป อย่าลองครับอย่าลองพื้นที่ พื้นที่แต่ละที่เราต้องดูหน้างานด้วยครับว่า
ตามลงก่อน
เขาไปได้บ่ครับ เราต้องอ่านดูนะด้วยครับว่าเป็นว่าเฮาสิไปอย่างเดียวครับบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็รถใหม่ครับรถใหม่ผู้บ่าวเกาหลีกลับมาจากเกาหลีกำลังมาซื้อรถดำครับ บ่าวเกาหลีกำลังกลับมาจากเกาหลีเนาะ อืมอันยองฮาเซโย อ๋อแบบไรนั่น ดำมาลงวะ เอารถไถต่ำฟ้าไทยมันก็ลงตัว โอ้ย ได้ โอ้โห ผู้ ผู้บ่าวเกาหลีเฮาจมแล้วครับ ไอ้หนุ่มเกาหลี ได้บ่เนาะไปเนาะผู้บ่าวเกาหลีเฮา เดี๋ยวเดี๋ยวให้ยกน้ำอีกหน่อยก่อน เดี๋ยวมันสิขวดลงเลิก <laughs> โอ้ยผู้บ่าวเกาหลีเฮ็ดจังซี่วะ เอาไปไป ถอยหลังก่อนถอยหลัง <laughs> บ่าวเกาหลีครับ บ่าวบ่ลูกอ่อนครับเดี๋ยว <laughs> เอาผ่านไปครับเที่ยวแรก <laughs> บ่เป็นหยังถือว่ายังอยู่ในเขตอยู่ <laughs> ยังอยู่ในเขต <laughs> โอ้ บ่าวเกาหลีมือใหม่มือใหม่ เทเลยเทเลยเทอันปูก่อน ไม่กล้าครับ เจ็ด อี ครับ ขึ้นไม่ได้วะ ดินทรายครับมั่วซั่วไม่ได้ครับดินทราย เราต้องดูหน้างานด้วยว่าเรามุดหน้าลงมาได้หรือเปล่า ส่วนคันนี้ครับ เอ็น อาร์ อาร์ เก่านอกนะครับ หก เอช อี ครับวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าเล็กแต่หัวแต่หัวใจนี่ใหญ่กว่าตับ เอ็น อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับวันนี้ หัวกระสีนอก เต็มครับ เอ็น อาร์ อาร์ หัวปี๊บครับหัวเล็กหัวเล็ก อาจารย์ปอครับอาจารย์ปอ หัวสปริงหรือเปล่าเนี่ยดึงดึงดึงเลย เออ โอ้ มามาเลยมาเลยมาเลย นี่ นี่ต้องแบบนี้ครับเอ้ยเอ้ยโอ้ เอาจังหวะก่อน นี่มีจังหวะพุ่งครับ ลูกพี่สั่งอีกครับ พอเทเลยเทเลย เฟืองท้ายแพงครับไม่คุ้มครับ เอาซ้ำถอยได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ไง เอาซ้ำที่ถอยได้ครับ เฟืองท้ายแพงครับ ไปแล้วครับ เอ๊ะ อันนี้ถอยทำนี่เถียวจังหวัดนี่ ร้อยแปดสิบบาทครับพี่น้อง โอ้นี่แม่ จากนี้มันนี่ร้อยแปดสิบบาทครับ กันแม่นบ้านผมบอกตีหัวกันเฮ็ด ที่นี้ ร้อยหกสิบบาทนี่ก็ถือว่าได้ดีคือก็ถือว่าได้แล้วนะร้อยหกสิบบาทอ่ะ นี่ครับถอยจากตรงนี้มานี่ครับ ร้อยแปดสิบบาทครับ ถือว่าราคาดีมากครับ นี่ไหมจากไมโครนี่ไหมมันนี่ไหม ร้อยแปดสิบบาทครับ ราคาแบบนี้ก็ พออยู่ได้ครับ
ไม่ไปไม่ไปไกล ไม่ไปบ้านกูบอกกันนั่นว่ามันกินอะไร เดี๋ยวกินนั่งบ้านบอกเนี่ย กูกูแบบนี้ตามใจ
ถอยมาถอยมานี่ให้เทนี่เลยหูกลางนี่
กลางเลยอ่าน
ไปเลยไปเลย ว้าวว้าวดำเลยดำเลย โอ้หนุ่มเกาหลีเขาคือเดาดีแต่วะ สายเดาบ่ แบบนี้ถูกหรือแพงครับ โอ้ยออกมาได้ได้นี่ <laughs> ได้อยู่ แบบนี้ถูกหรือแพงครับโอ้ยพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งเอาเด้อร้อยแปดสิบบาทแหม กันจังซี่ราคาจริงก็เป็นซื้ออยู่รถไมคโครแหม ปลาเราเจ้าเบิ่งเด้อเจ้าไปเฮ็ดปากบ่เที่ยวละร้อยบ่ได้เด้นี่ โอ
เดี๋ยวว่า
้
เดี๋ยวว่าถือจู
บ่ได้พาปลาเราเฮ็ดอันนี้ถูกบ่นี่ ปกติสองร้อยบ่ โอ้ เฒ่าแก่กินสองร้อย ปลาเราเบิ่งเอาเด้อครับเด้อคันบ้านเฮานี่ร้อยร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเซาเฮ็ดเด้อเจ้าเซาเฮ็ดเด้อขายไมโครถิ่ม คันสิเฮ็ดร้อยสามสิบร้อยสี่สิบนี่ ย้ายมาพี่เด้อสิบสองล้อแกมาโหลดรถไมโครน่ะเดี๋ยวเสียบดแกสิแบ่งเฮ็ดดอก นี่แหมจากนี้แหมมันนี่แหมร้อยแปดสิบบาทนี่แหม นี่ซ้ำบอกว่ามันถูกเด้อนี่ปกติสองร้อยว่าซั่นบาอ่า เล่นเข้าบ้านคันต่ำสองร้อย สองร้อยห้าสิบบ่
สองร้อยเจ็ดสิบคนละ
สองร้อยเจ็ดสิบพร้อมดัน
เออใส่งามแน่เนี่ยฟาดหาหกร้อยคนเด้อ
คันดินงามสี่ร้อยห้าร้อยพุ่นนะ
โอ้ยคันนี้ใส่ดูฟาดหกร้อยห้าร้อยคนละ
ห้าร้อยหกร้อยกันเข้าบ้านครับคันดินงาม โอ้ยป่าเราเศร้าเฮ็ดบ้านเด้อเศร้าเฮ็ดเด้องานอยู่บ้านนี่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 มาหาเฮ็ดอยู่พี่ เจ้าเชียดหยังอยู่บ้านนี่โอ้ยนี่มาเบิ่งงานเขาเฮ็ดแน่นไหม คัน จังซี่ครับแล่นเข้าบ้านสองร้อยเจ็ดสิบพร้อมดันครับ <coughs> แต่ว่าแล่นเข้าบ้านคือเจ้าบ่แล่นไกลคือทางบ้านเฮาเด้ บ้านเฮานี่โอ้ แล่นจนหูหลูบ อยู่นี่นี่ระยะทางประมาณ จากนี่ไปเข้าบ้านประมาณกิโลนึงครับหรือว่ากิโลครึ่งแค่นี้แหละเขาเจ้าบ่บ่เอาบ่ดินไกลเด้ ทำสิแล่นเข้าบ้านเลย โอ้เหยียบคาดไว้เถอะวะ <laughs>
ย่านตายต้องมาได้เหยียบกัดเนี่ย
เหยียบขาดไว้เป็นยังว่าแต่จริงๆเหยียบจึ๊บหลดเว้ย โอ้มารีต้นปลาเราเทศบ้านเฮ็ดอยู่บ้านร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนี่แหม <laughs> อันจังซี่แม่นเป็นตาได้เงินนี่แหมโอ้ โอ้
เฮ็ดงานชั่วโมงปากปาก หางคือแท้
มากันแท้ อันอยู่นี่แมคโครเขาเฮ็ดงานชั่วโมงเท่าใด
พันแปด
ชั่วโมงพันแปดครับ คันอยู่บ้านเราพันห้า ฮะ บ่รู้แล้วเขาเจ้าเลี้ยงหยังน่ะ จักแล้ว เขาเจ้าสิถมแก่นี่มานี่บ่
แม่น
น้ำก็สิไหลไปโน่นวะ
เขาเจ้าเลี้ยงหยังนั่นมันสิบ่ตายของเพิ่นบ่ โอ้ยเบิ่งแหม คันแถวบ้านผมเที่ยวละร้อยเองเดะนี่ไกลส่ำนี้
โอ้สิได้หยัง แมคโครต้องยืนร้อยไปแล้ว
โอ้ยคิดฮอดป๋าเหลาแท้น้องานปากบ่อส่ำนี้ร้อยแปดสิบบาท <laughs> บางหม้องก็ถูกครับบางหม้องก็แพง บ่ว่ากันล่ะหม้องใดแพงก็ให้เขาเจ้าเหลือแหน่ครับ บางหม้องเฮ็ดถูกก็จนสิบ่เหลือหยังก็ยังกุมพากันเฮ็ดอยู่จนว่า ป๋าเหลาเจ้าเซาเฮ็ดเด้ออยู่บ้านน่ะเซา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 ย้ายมาพี้ย้ายมาพี้ โอ้ยอยู่ไกลปานใดก็คิดฮอดคือเก่าครับ เอาเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ